สนามดีด็อกรายงานตัวถึงคู่ที่20ค่ะ สนามดีด็อกรายงานตัวถึงคู่ที่20ค่ะ สนามดีด็อกรายงานตัวถึงคู่ที่25ค่ะ สนามดีด็อกรายงานตัวถึงคู่ที่25ค่ะ
ระวัง ขนาดนั้นกรรมการก็ให้เองเลยก็ได้ ไม่ต้องรอหรอก เลยไปเลย นิ่ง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  นิ่ง ใจเย็นใจเย็น
เล่นให้แม่ดู
จับต้นมาจากไหน ฮะ ไม่ได้หรอก
ยกเมื่อกี้เอาฮาลูก ของจริงมาของจริงมา เออใจเย็นลูกใจเย็น
โค้ชทวีสินสนามซีครับ โค้ชทวีสินเชิญสนามซีครับ
นิ่ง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 ใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นพี่ต้น
ไม่ได้วิ่งไปหาวิ่งไปเป็นโค้ช คุณเพชรเรียกนี้
ฮะ
คุณเพชรเรียกนี้คือ
เขาจำได้ว่าอยู่นี้เป็นตัวพันนครปฐม
ไอ้ต้นใจเย็นหน่อยเว้ยเฮ้ย พี่ติ๊กนั่งแล้ว
ถีบไว้ถีบไว้ ดันยันอ๋อถีบถีบ
ต้นใจเย็นนิดเดียวเว้ย
ถีบไว้ถีบไว้ ดักถีบเลยดักถีบเลยเอ้ย